คบกับใครก็หัดยืมตังค์เขาไว้บ้างนะคะ เวลาเราหายไปเขาจะได้ตาม นักจิตวิทยาบอกไว้ว่า ถ้าคุณกำลังฝันถึงใคร นั่นแสดงว่าคุณกำลังนอนหลับอยู่นะคะ ชีวิตคู่ถ้าผัวเป็นไฟ เราต้องเป็นระเบิด ชีวิตจะได้อลังการ อาชีพบางอาชีพสามารถทำให้คนฟังเข้าใจผิดได้ เช่น อาชีพที่ 1 อาชีพหมอฟัน เพราะหมอฟันมักจะบอกว่า อ้ากว้างๆ นะครับ จะได้ไม่เจ็บ ทนเสียวอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อาชีพที่ 2 อาชีพขายข้าวมันไก่ เพราะคนขายข้าวมันไก่มักจะถามว่าจะเอาตูดไหมครับ อาชีพที่ 3 อาชีพขายหมู เพราะคนขายหมูมักจะถามว่าเอามันไหมคะ อาชีพที่ 4 อาชีพพนักงานเซเว่น เพราะพนักงานเซเว่นมักจะถามว่าใส่ถุงไหมคะพี่ อาชีพที่ 5 อาชีพนักวาดรูป เพราะคนวาดรูปมักจะพูดว่าอยู่นิ่งๆ นะครับ จะได้เสร็จไวๆ อาชีพที่ 6 อาชีพขายดอกไม้ เพราะคนขายดอกไม้มักจะถามว่าจะเอากี่ดอกคะพี่ มีเพื่อนสนิทสองคนกินเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ พอโตเป็นหนุ่ม เพื่อนคนหนึ่งจึงสละโสดแต่งงานไป พอเพื่อนแต่งงานไปไม่กี่เดือน เพื่อนคนที่ยังโสดจึงได้ถามขึ้นมาว่า เป็นไงบ้างมึง ชีวิตการมีเมียมันดีไหม เพื่อนคนที่แต่งงานไปแล้วจึงได้พูดขึ้นมาว่า การมีเมียมันดีเหมือนดั่งมีเพชร เพชฌฆาตนะมึง อกหักโดนทิ้งอย่าไปเสียใจ คบใหม่ไปเรื่อยๆ เอาให้ถึงคนที่แสน เพราะเคยได้ยินมาว่าคนที่แสนจะดี เพื่อนมาปรึกษาว่าอยากกินกระท่อม แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มกินตรงไหนดี ระหว่างหลังคากับเสาบ้าน ควรจะให้คำแนะนำเพื่อนไปว่ายังไงดี ภรรยาฟ้องหย่าสามี โทษฐานทำร้ายร่างกาย ศาลจึงได้ถามสามีว่า คุณมีอะไรจะปฏิเสธไหม สามีจึงได้ตอบขึ้นมาว่า ศาลที่เคารพ ที่ผมทำไปทั้งหมด เป็นเพราะภรรยาของผมเป็นคนขอร้องให้ผมทำเอง เธอบอกผมว่าให้ผมใช้นิ้วของผมทำให้เธอร้องครวญครางที ผมเลยใช้นิ้วชี้ของผมจิ้มไปที่ตาของเธอ จนเธอร้องอย่างหมา แล้วไม่ทราบว่าผมผิดตรงไหน สำหรับบางคนอยากจะบอกว่าเรื่องชั่วๆ มึงตามไม่ทันเขาหรอก เพราะว่ามึงอะชั่วช้า ผัวฟ้องหย่าเมียต่อศาล อ้างเหตุผลว่าเมียจิมิเหม็น ศาลได้วิเคราะห์อย่างรอบคอบแล้วตัดสินว่าไม่ให้หย่า โดยให้เหตุผลว่าจิมิมีไว้สืบพันธุ์ ไม่ได้มีไว้ดม อย่าใช้งานผิดประเภท วันก่อนไปที่ธนาคาร เห็นสาวแบงค์ยักยอกเงินลูกค้า 2 ล้านบาท ใจไม่ดีเลยค่ะ เป็นห่วงเงิน 29 บาทในบัญชีของเราจัง เพื่อนมาบอกวิธีนั่งแท็กซี่ฟรี เพื่อนบอกว่าวันนั้นน่ะนั่งแท็กซี่ฟรีเลยนะ เราเลยถามว่าไปทำท่าไหน ทำไมถึงได้นั่งแท็กซี่ฟรี เพื่อนบอกว่าก็กูบอกคนขับรถว่าให้จอดหน้าเซเว่นให้หน่อย กูจะลงไปซื้อไฟฉายมาส่องหาสร้อยคอทองคำของกูที่กูทำหล่นในรถ พอกูลงไปเซเว่นแค่นั้นแหละ แท็กซี่เบิ่งรถหนีเลย คนมีเจ้าของทำไมถึงมีคนแย่งกันจัง เราอะอยู่ลำพัง ทำไมถึงไม่มีใครมอง ลูกหนี้ไปปรึกษาทนายแล้วพูดกับทนายว่า คุณทนายคะ ดิฉันถูกเจ้าหนี้ประจานทางเฟซ ไม่ทราบว่าดิฉันทำอะไรได้บ้าง ทนายจึงพูดขึ้นมาว่า เอาเงินไปใช้เขาซะ เดี๋ยวเขาก็จะเลิกประจานเอง กินเหล้าดีต่อใจ บรรลัยต่อตับ แต่กินไปเถอะค่ะ ถึงตับจะบรรลัย แต่ใจก็ยังโอเค